On the mix. Welcome to Family Panda.
โอเคมายังไงไงนี่สวัสดีครับผมวันนี้จะมาพบกับ HEUYChannel ที่ให้บาทครับผม วันนี้ผมจะมา reaction STS37 อีกแล้วครับผมเป็น FC ของค่อยเลยครับผมชอบ เขามากคือเสียงเขาดีมากครับผม ไอ้นี้คืออันนี้มันไม่ใช่เพลงคือแบบว่าน่าจะแบบ คือเขาซ้อมร้องหรือเปล่าคือแบบว่าร้องแรปแรปเล่นหรือเปล่าแบบประมาณนั้น อาจจะ <coughs> ไม่แน่นะเพลงจริงอาจถ้าเพลงจริงๆอาจจะออกมาก็ได้ภายในเดือนหน้าแต่รอฟังอยู่ FC คอยเป็น FC เจ้า STS37 ครับผม คอยเป็นคนกัมพูชาเด้อถ้าพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็มีชื่อว่าจูบก่อนนอนอะไรวะจูบ เออฮะอ่านไม่ค่อยถูกด้วยไง จูบก่อนนอนสาวเยโซสาวเยโซเยโซ เยโซ โจมโจมงาม คน คนไทยคนไทย <laughs> รวมโลมิตอะไรสักอย่างนะโลมิตไอ้บายที่ บาย STS37 บาทยังไงวัดนี้คือ ไพ่จิมดึงประมาณง่ายที่ไพ่เกิดนี่จังโอเค กลมเยยุโอเคเดี๋ยวไปรอเข้าไป react ฟังพร้อมกันเลยครับผมโอเค let's go
สบายดีทุกคนเนาะ
ครับผมสวัสดีครับไปสบายดีครับผม
มื้อนี้ ข่อยสิมา รวมมิตรเพลงของ PAP Big Band แล้ว ก็
PAP It Band
STS 73 มันจะเป็นอะไรนั่นไปติดตามรับชมรับฟังได้เลย
อ๋อ STS 73 อ๋อ ชัดแล้ว bro brother
เปิดบีทแป๊บ
F Idol
เอ <coughs> เอวันนี้สุริโอเบบี้เอ
A
เอ อ
ว้าว
เธอจะอยู่ที่ใดฉันจะตามไปดูแล
ว้าว คู่ไอดอล
มีเธอเป็นเส้นสายมีระยะทางเป็นลายแทง อยู่กับเสียงดนตรีจะฟังเสียงกลองหรือเสียงแคนให้ฉันได้จูบเธอก่อนนอนเอ
ว้าว
หากฉันจะโสธรถอนลองเป็นไงฟังสุขเอานอนนอนถึงแม้อยู่ไกลเธอรอก่อนเธอคือแรงใจผมไม่งามงอนไม่ว่าเธอจะอยู่ไกลถึงแดนอีสานสาวยโสธรมากับนมเมืองมาคามผมอยู่ภาคกลางแต่ว่าเธออยู่อีสานเอาเราสองคนมาผสมและภาษานี้เพียงคำพูดสั้นๆว่ารักเอร้องตะโกนว่ารักเบบี้เธอไม่ต้องไปแค่ใครจะพูดยังไงช่างแม่งดีให้ฉันเป็นคนดูแลที่ผ่านมาให้ฉันเป็นคนผิดฉันเองมันก็แย่แต่สัญญาจะไม่กระทำอีก
ว้าว แค่เรียกมันដាក់ ไมโครโฟนคือคูลเหมือนเตนสำเลง เสียงหวานเพราะมาก ร้องตะโกนว่ารัก baby ว้าว
เปรียบตัวเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นถึงเจ้าชายตัวอ้ายคนนี้นั้นหากจริงอยากได้โฉมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วให้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านอ้ายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควาย
ว้าวนี่ขนาดยังสดๆนะร้องสดๆนะคือออกมาดีมากครับผม สุดยอดครับ รถไถนาโดย
ขอโทษที่อ้ายนั้นบ่ได้มีในสิ่งที่เจ้านั้นต้องการตัวอ้ายจะเป็นคนดีจะบ่เฮ็ดให้เจ้านั้นผิดหวังเรื่องที่ผ่านมาเป็นเพียงอดีตอย่าไปสนมันเลยแค่ความหลังปัจจุบันสำคัญที่สุดแม้จันทลิกาเจ้าจงฟัง
รถไถนาอะไร ไปสนมันเลยนะความหลังว้าว จบ โอเค เพลงก็จบไปแล้วครับผมเพราะว่าเขาก็ลองประมาณ2 นาทีครับผม คือโอ้เสียงดุ ถ้าเสียงแบบว่าหนักแล้วก็ ลองแบบว่าคือสุดยอดอะชอบเสียงคนนี้มากครับผม นี่แหละคือแบบว่า ขนาดแบบว่าลองแล้วลองไม่ได้ใช้ไมโครโฟนอะคือ ออกมาดีมากเหมือนเราอัดเสียงอะเอาง่ายๆคือสุดยอดมาก ชอบเลยครับผม คือ <coughs> โอเคครับผม ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ติดตามพี่เขาSTS37 ครับผมเดี๋ยวผมจะ วางลิงก์อยู่ข้างล่างเดี๋ยว อย่าลืมกดติดตามเขาด้วยแล้วก็ติดตามใครด้วยครับผม แล้ว <coughs> ฝากทุกคนติดตาม ผลงานค่อยนำแน่นำแน่โอเค ค่อยก็เว้า ลาวบ่ได้โดย <laughs> เว้าได้น้อยๆฮะฮะฮะโอเคครับผม นี่ก็กราบสวัสดี
Nope.
<laughs> โอเคครับผมสวัสดีทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
On the mix. Welcome to Family Panda.